เรื่องราวที่จะเล่าให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นเรื่องราวของนายพรานคนหนึ่ง ที่เข้าไปหาของป่า แล้วเขาก็ไปพบเข้ากับผลไม้ชนิดหนึ่ง ที่เรียกว่ามรรครีผล เรื่องราวจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวไปติดตามรับชมรับฟังไปพร้อมกันเลยครับ พรานบุญเป็นชายหนุ่มที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ใกล้กับป่าลึกที่เต็มไปด้วยสัตว์ป่ามากมาย และก็ความลึกลับตลอดหลายปีที่ผ่านมา พรานบุญนั้นมีฝีมือในการล่าสัตว์เป็นอย่างดี แต่ว่าฐานะของเขายากจนเป็นอย่างมาก ทุกวันเขาจะต้องออกล่าสัตว์ เพื่อหาอาหารแล้วก็นำไปขายแลกเปลี่ยน มาใช้ในชีวิตประจำวันในครอบครัวของเขา พรานบุญไม่เคยหยุดพักในการหาวิธีที่จะทำให้ครอบครัวของเขามีความสะดวกสบายมากขึ้น แม้ว่า เขาจะต้องเผชิญกับความยากลำบาก ในการดำรงชีวิตมากแค่ไหนก็ตาม เช้าตรู่ของวันหนึ่ง พรานบุญจึงตัดสินใจเดินทางเข้าไปลึก กว่าเดิมเพื่อว่าจะหาของป่า โดยหวังว่าจะได้สัตว์ใหญ่มากินหรือว่ามาขาย เพื่อแลกกับสิ่งที่ต้องการมากยิ่งขึ้น แม้รู้ว่าอันตรายในป่าลึกอาจเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อ แต่ความจำเป็นและก็ความหวังที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิต ก็ทำให้เขามุ่งมั่นมากยิ่งขึ้น พรานบุญออกเดินไปหลายชั่วโมง ป่าดูลึกขึ้นและไม่มีที่สิ้นสุด สภาพอากาศค่อนข้างร้อนและก็ชื้น ลมพัดพาเสียงต้นไม้แล้วก็เสียงสัตว์ป่าที่แว่วๆมา ให้เขาได้ยิน แต่มันก็ไม่ได้ช่วยให้เขาค้นพบสิ่งที่เขาต้องการเลย แม้ว่าเขาจะค้นหามานานหลายวัน แต่ก็ยังไม่สามารถหาสัตว์ที่มีมูลค่าได้ ระหว่างนั้นเขากำลังจะเดินทางกลับบ้าน เขากลับพลัดหลงเข้ามาในเขตพื้นที่ป่า ที่เขาไม่เคยพบเห็นมาก่อน ป่าที่เขาก้าวเดินเข้าไปนั้น มีบรรยากาศที่แปลกประหลาด และก็เงียบสงบ เหมือนไม่มีสิ่งมีชีวิตเลยสักนิด ต้นไม้สูงใหญ่อยู่รอบตัวเขา เสียงนกร้องหายไป และแทบไม่มีเสียงลมหายใจจากสัตว์ป่าดังเดิม พรานบุญเริ่มรู้สึกว่าเขาหลงทาง แต่ทว่า ความเหน็ดเหนื่อยและความท้อแท้ กลับถูกทดแทนด้วยความสงบที่ผิดปกติ เขาก้าวเดินต่อไป จนมาถึงจุดที่เขาเห็นแสงสว่างรำไร จากต้นไม้บางต้น เขาเริ่มเดินไปตามแสงนั้น และเมื่อเดินไปได้ไม่ไกลนัก เขาก็พบกับสิ่งที่เขาไม่เคยพบเห็นมาก่อน มันคือต้นไม้แปลกประหลาดต้นหนึ่ง ต้นไม้ต้นนี้มีผลที่ดูคล้ายกับหญิงสาวสวยงาม ยิ่งเขามองเข้าไปใกล้ๆ ก็ยิ่งเห็นว่าผลไม้เหล่านั้น มีลักษณะคล้ายกับร่างของหญิงสาวที่นอนหลับอยู่ ต้นไม้มีความสูงใหญ่ และลำต้นใหญ่ราวกับต้นไม้พันปี ที่ไม่เคยพบเห็นมาก่อน ในขณะที่พรานบุญยืนมองอยู่ ก็รู้สึกถึงกลิ่นหอมอ่อนๆ ที่ลอยมาจากผลไม้ดอกพวกนั้น ซึ่งทำให้เขารู้สึกเหมือนถูกดึงดูด ไปอย่างไม่รู้ตัว จิตใจของเขาเริ่มคุ้นคิดว่า ถ้าฉันนำผลไม้นี้กลับบ้าน ภรรยาของฉันคงจะชอบมันแน่ๆ และอาจจะทำให้ชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น พรานบุญจึงตัดสินใจที่จะเก็บผลไม้วิเศษนั้นกลับไป หลังจากทบทวนในใจว่า มันอาจจะเป็นของหายาก ที่ไม่เคยมีใครพบเห็นมาก่อน และเมื่อคิดถึงชีวิตที่ยากจนของเขา ความโลภที่เขามีก็เริ่มท่วมท้นขึ้น เขาจึงไม่รอช้าที่จะเอื้อมมือไปหยิบผลมรรครีผลนั้น กลับบ้านทันที ในขณะที่เขาเก็บผลไม้วิเศษอยู่นั้น พรานบุญก็รู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่าง แผ่รังสีอำนาจจากต้นไม้ต้นนั้น และเขากลับมองเห็นแววตาของหญิงสาวในผลไม้ เหมือนมีคำกระซิบในใจว่า เอาฉันไป แต่จะมีสิ่งแลกเปลี่ยน แต่เขาไม่ได้คิดอะไรมากนัก เขาจึงหยิบผลไม้วิเศษนั้นติดไม้ติดมือกลับบ้าน พร้อมกับความรู้สึกว่าตนเองได้ค้นพบสิ่งที่สามารถจะทำให้ชีวิตดีขึ้นได้ ในขณะที่เดินทางกลับ ความรู้สึกแปลกๆก็ยังคงติดตามเขามา ทว่าพรานบุญก็ไม่ได้ใส่ใจ เขาเต็มไปด้วยความหวังและความตื่นเต้นที่รอการกลับไปเล่าให้ภรรยาของเขาฟัง เมื่อพรานบุญกลับมาถึงบ้านพร้อมกับมรรครีผลในมือ ภรรยาของเขาก็ยืนรออยู่ที่ประตูบ้านด้วยความสงสัย และก็ความหวัง เพราะรู้ดีว่าเขาออกไปล่าสัตว์ในป่าลึกหลายวันแล้ว และการกลับมาพร้อมกับมือเปล่าในหลายครั้ง ทำให้ความหวังเริ่มริบหรี่ แต่ในวันนี้ สิ่งที่พรานบุญถือกลับมานั้น ทำให้ภรรยาของเขาตาโต ด้วยความตื่นเต้นและก็ประหลาดใจ มรรครีผลคืออะไรหรือพี่ ภรรยาของเขาเอ่ยถามขึ้นพลางกับมองไปที่ผลไม้วิเศษในมือของเขา ด้วยสายตาที่ฉงน มันคือผลไม้วิเศษ พรานบุญตอบด้วยน้ำเสียงตื่นเต้น ผลนี้มาจากต้นไม้ที่มีรูปร่างเหมือนผู้หญิงสาวสวยงาม มันมีกลิ่นหอม และรสชาติหวานล้ำ หากเราทานมัน เราจะมีความสุข และชีวิตของเราก็จะดีขึ้น ภรรยาของเขาก้มลงมองผลไม้ในมือ เขาตั้งใจที่จะนำมันมาทำอาหารเย็นให้ครอบครัวได้ลิ้มรส ในขณะเดียวกัน ความโลภที่เกาะกุมในใจทั้งสองก็เริ่มเติบโตขึ้น พรานบุญเริ่มคิดถึงสิ่งที่เขาอาจจะได้จากมรรครีผลนี้ ถ้าเรามีมากกว่านี้ เราจะสามารถขายมันได้ แล้วเราก็จะนำเงินมาซื้อสิ่งที่เราต้องการ ภรรยาของเขากล่าวขึ้น โดยมีแววตาที่แสดงถึงความโลภ พรานบุญคุ้นคิดในใจ ถ้าเราได้มันมาเยอะๆ เราจะไม่ต้องลำบากในการออกล่าสัตว์อีกต่อไป ชีวิตเราจะง่ายขึ้น คืนวันนั้นทั้งสองทานมรรครีผล และพบว่ามันไม่เพียงมีรสชาติที่อร่อยหวานล้ำเท่านั้น แต่มันยังทำให้ทั้งคู่รู้สึกสงบ และก็มีความสุขอย่างไม่เคยรู้สึกมาก่อน ความรู้สึกเหล่านี้ทำให้ความอยากได้อยากมี เริ่มปะทุขึ้นในใจของพวกเขา วันรุ่งขึ้น พรานบุญตัดสินใจกลับไปที่ป่าแห่งนั้นอีกครั้ง เพื่อค้นหามรรครีผลเพิ่มมากขึ้น เขาหวังว่าจะได้มากพอที่จะขาย พอได้แลกกับทรัพย์สมบัติ หรือเพื่อให้ภรรยาของเขามีความสุขมากยิ่งขึ้น การตัดสินใจครั้งนี้ ไม่ได้เกิดจากความคิดที่รอบคอบ แต่เป็นเพราะความโลภที่เริ่มเข้าครอบงำจิตใจของเขา เมื่อพรานบุญกลับไปถึงป่าลึก เขาพบว่าต้นไม้ที่มีมรรครีผลนั้นก็ยังคงอยู่ที่เดิม แม้ว่าจะมีร่องรอยของสัตว์ป่า และก็ความลึกลับบางอย่าง ที่ไม่สามารถอธิบายได้ก็ตาม เขารู้สึกเหมือนต้นไม้นั้นกำลังเรียกหาเขา วันนี้ฉันจะต้องได้มากกว่านี้ เขาคิดในใจ ขณะก้าวเข้าไปข้างหน้าและเริ่มเก็บผลไม้วิเศษจากต้นนั้นอีกครั้ง ในขณะที่เขากำลังเก็บผลไม้อยู่นั้น เขารู้สึกถึงบางสิ่งที่ไม่ปกติ ป่าเงียบเชียบ และทุกอย่างดูเหมือนจะเป็นความอาถรรพ์ บรรยากาศในนั้นเริ่มอึมครึมและก็ผิดปกติ ขณะที่พรานบุญก้มลงเก็บผลไม้ เขาก็ได้ยินเสียงเบาๆราวกับเสียงกระซิบจากต้นไม้ แต่เสียงนั้นไม่ใช่เสียงของสัตว์ป่า มันเหมือนเสียงของผู้หญิงสาวที่บอกเขาว่า หยุดเถอะ อย่าเอาไปมากกว่านี้เลย แต่พรานบุญกลับไม่สนใจ เขามองไปที่ผลไม้ในมือด้วยความหวัง ว่าจะได้กลับไปให้ภรรยาและก็ความร่ำรวยที่รออยู่เบื้องหน้า เขาเก็บผลไม้วิเศษจนได้มากพอแล้วก็เดินทางกลับบ้าน โดยไม่รู้เลยว่า เขากำลังเดินเข้าหาความหายนะ ที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้ เมื่อกลับมาถึงบ้าน ภรรยาของเขาก็ยินดีเป็นอย่างมากที่พรานบุญนำผลไม้วิเศษกลับมาเยอะแยะไปหมด พวกเขาทั้งสองเริ่มวางแผน อย่างไม่หยุดยั้ง ว่าจะทำอย่างไรกับมรรคลีผลเหล่านี้ดี พรานบุญเริ่มคิดถึงการขายมันให้ได้ราคา และก็ใช้เงินนั้นเพื่อซื้อที่ดินและทรัพย์สินต่างๆซึ่งก็ทำให้พวกเขาไม่ต้องออกไปล่าสัตว์อีกต่อไป แต่ในความตื่นเต้นนั้น ยังมีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาคิดไม่ถึง นั่นคือคำเตือนจากต้นไม้และเสียงกระซิบที่เขาได้ยินในป่าลึก หากเขารับฟังเสียงนั้นและหยุดในตอนนั้น เขาอาจจะไม่ตกอยู่ในวงจรแห่งความโลภที่ไม่มีวันสิ้นสุด เมื่อพรานบุญและภรรยา เริ่มใช้ชีวิตด้วยมรรคลีผลอย่างมีความสุข ชีวิตของพวกเขาก็ดูเหมือนจะดีขึ้นตามคาดหมาย พวกเขามีความสุขกับการกินผลไม้ที่ล้ำค่าทุกวัน จนกระทั่งพวกเขาเริ่มคิดถึงการขายผลไม้วิเศษในตลาด เพื่อแลกกับเงินทองที่จะช่วยให้พวกเขามีชีวิตที่มั่งคั่งมากขึ้น ไม่นานนัก เพื่อนของพรานบุญที่ชื่อพรานทวี ซึ่งเป็นพรานในหมู่บ้านเดียวกัน ก็ได้รู้ข่าวเกี่ยวกับผลไม้ลึกลับนี้ และมาขอเห็นผลนั้นด้วยความสนใจ พรานทวีซึ่งรู้จักกับพรานบุญ จึงแสดงท่าทีว่าอยากได้ผลไม้วิเศษนั้น โดยสัญญาว่าจะให้พรานบุญได้ส่วนแบ่ง จากผลประโยชน์ที่ได้มา ถ้าเจ้าต้องการแลกเปลี่ยนสิ่งนี้ให้เรา เราก็จะต้องการผลไม้ อีกสักหน่อยเพื่อนเอ๋ย พรานทวีพูดด้วยน้ำเสียงที่หวานหูแต่แฝงไว้ด้วยความโลภมาก พรานบุญเริ่มรู้สึกถึงความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆและถึงแม้ว่า เขาจะเคยได้ยินคำเตือนจากหญิงสาวในผลไม้ต้นนั้น แต่มันกลับไม่สามารถ หยุดยั้งความโลภของเขาได้ เขากลับไปที่ป่าลึกอีกครั้ง เพื่อหาผลไม้ แต่เมื่อเขากลับไปที่ต้นไม้ต้นเดิม เขากลับพบว่าอากาศในป่าลึก เปลี่ยนแปลงไปอย่างประหลาด ต้นไม้ที่เคยออกผลวิเศษนั้น กลับไม่เหลืออะไรอยู่เลย มันเหมือนถูกสิ่งลึกลับบางอย่างดูดกลืนหายไปหมด พรานบุญเดินสำรวจไปทั่วบริเวณ ที่เคยมีผลไม้นั้น แต่ยิ่งเขาค้นก็ยิ่งไม่พบอะไรเลย ความผิดปกติในป่าเริ่มชัดเจนมากขึ้น เสียงลมในป่าดังขึ้นมาพร้อมกับเสียงกระซิบแปลกๆที่ทำให้เขารู้สึกกลัว กลับไปเสียเถอะนายพรานอย่ากลับมาที่นี่ พรานบุญไม่สามารถหาผลไม้วิเศษได้อีก เขารู้สึกถึงการสูญเสียที่แปลกประหลาด แต่ก็ยังคงไม่ยอมแพ้ เขากลับบ้านมือเปล่า และเริ่มรู้สึกถึงความผิดหวังที่ลึกลงไปในใจ เมื่อกลับมาถึงบ้าน ภรรยาของเขากลับพบว่าเขามามือเปล่า และนางก็ไม่พอใจเป็นอย่างมาก เจ้ากลับมาทำไมมือเปล่า เราต้องการอีกมากมาย เพื่อแลกกับความร่ำรวย ภรรยาของเขาเริ่มกล่าวด้วยน้ำเสียงที่ไม่พึงพอใจเป็นอย่างมาก พรานบุญพยายามอธิบายว่า ไม่สามารถหาผลไม้วิเศษได้อีก แต่ภรรยาของเขากลับไม่เชื่อ เจ้าพูดแบบนี้ไม่ได้ เจ้าต้องไปหามาให้ข้าให้เยอะๆ ถ้าเจ้าหามาไม่ได้ ก็ไม่ต้องกลับมาที่นี่อีก คำพูดของภรรยา แสดงถึงความโลภที่ไม่มีที่สิ้นสุด และทำให้พรานบุญรู้สึกตกใจเป็นอย่างมาก แต่ความโลภในใจของเขาก็ยังคงมีมากพอ ที่จะทำให้เขาตัดสินใจกลับไปที่ป่านั่นอีกครั้ง ในขณะที่พรานบุญตัดสินใจเดินทางไปหาอีกครั้ง คำเตือนจากต้นไม้นั้นและเสียงกระซิบบางเสียง ในใจของเขากลับดังขึ้นในความคิด ถ้าเจ้าไม่หยุด เจ้าและทุกคน จะต้องได้รับผลกรรมที่ตามมา พรานบุญไม่ยอมฟัง และเดินทางกลับไปในป่าในที่สุด เมื่อเขาไปถึงต้นไม้เดิม เขาเห็นต้นไม้ต้นนั้นราวกับมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแปลกประหลาด มันมีสีดำสนิท และมีเสียงกระซิบ ในอากาศก็เต็มไปด้วยความอันตราย เขารู้สึกถึงบางอย่างที่แปลกประหลาด แต่ก็ยังคงพยายามเก็บผลไม้อีกครั้ง อย่างไรก็ตาม ครั้งนี้มรรครีผลที่เคยสวยงาม และอร่อย กลับมีลักษณะผิดปกติ ขณะที่เขาจับมัน ผลไม้เหล่านั้นก็เริ่มมีลักษณะคล้ายกับร่างของหญิงสาว ที่เริ่มเหี่ยวแห้ง และเต็มไปด้วยรอยแผลจนกลายเป็นเนื้อเน่า แต่พรานบุญกลับไม่ยอมรับผลที่เกิดขึ้น เขาจึงพยายามเก็บมันมาอย่างไม่รู้ตัว ว่ากำลังดำเนินชีวิตไปในเส้นทางของการถูกลงโทษจากความโลภ เขาพาผลไม้วิเศษนั้นกลับไปบ้านในที่สุด เมื่อมาถึงบ้าน ภรรยาเห็นผลไม้วิเศษที่เหี่ยวแห้งนั่น ก็ตกใจสุดขีด ทำไมมันถึงเป็นเช่นนี้ เราไม่เคยเห็นมันเป็นแบบนี้มาก่อนเลย พรานบุญรู้สึกถึงความผิดปกติ แต่มันก็ยังคงหลอกตัวเองว่า เขาจะสามารถเปลี่ยนมันให้ดีขึ้นได้ แต่ทันทีที่พวกเขากินผลไม้เหล่านั้น ความทุกข์และความหายนะเริ่มตามมาทันที ภรรยาของพรานบุญเริ่มล้มป่วยหนัก และก็เสียชีวิตในเวลาต่อมา ขณะที่พรานบุญก็เริ่มมีอาการคล้ายกับพิษที่รุนแรง ร่างกายของเขาผุพองบวม และก็เน่าเปื่อยออกมาจากภายใน เขาได้เห็นสิ่งที่เขาไม่เคยคาดคิดมาก่อน นั่นคือผลกรรมจากการกระทำที่ไม่รู้จักพอของตนเอง ในที่สุด ความโลภและความปรารถนาที่ไม่สิ้นสุดของพรานบุญ ก็ได้นำพาเขาและภรรยาไปสู่หายนะที่เลวร้าย และต้นไม้ที่เคยให้ชีวิต และความสุขแก่เขา ก็ได้กลายเป็นสัญลักษณ์ของการลงโทษจากความโลภ